สวัสดีเจ้า แม่แอนนี่ชวนแซ่บเจ้า วันนั้นตี้โชว์เห็ดถอบของเฮาไปนั่นนะเจ้า จะต้มหรือจะแกงหรือจะคั่วดี หนุ่มขนาดก็มีตึงหนุ่มตึงแก่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเจ้า ตี้หนุ่มนะเจ้า แม่แอนกะจะได้เอามาแกงใส่หน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูแบบนี้เลยนะเจ้า เพราะว่าลูกค้าเรียกร้องนะคะทุกคน เราไปดูเครื่องกันเลยเจ้า ก็จะมีพริกแห้งนะเจ้าเนาะ ข่า จะไคร้ มะแข่น แก่นหอมป้อม หอมขาว หอมแดง กะปินะเจ้า ใครจะเติมปลาร้าลงไปก็แล้วแต่ความชอบนะเจ้าทุกคน และแม่แอนก็จะเอาน้ำพริกมาคั่วกับหมู เพราะหน่อไม้ส้มเฮาต้มไว้แล้วจนสุกแล้วนะเจ้าเนาะ แม่แอนก็ทำการคั่วน้ำพริกแบบนี้กับหมูหื้อมันสุกไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยจ้าทุกคน วันนี้แม่แอนจะใจ๊เป็นหมูสามจั้นแล้วก็กระดูกอ่อนใบพายนะเจ้าเนาะ ทีนี้แอนอ่าแม่แอนก็คั่วเสร็จแล้วนะเจ้า แม่แอนก็จะเอามาใส่ในหน่อไม้ส้มที่ต้มสุกแล้วแบบนี้เลย คั่วเพื่อหยัง คั่วเพื่อหื้อมันมีกลิ่นหอมนะเจ้าเนาะ ถ้าเฮาอ่าบ่คั่วมันก็ใส่เอาลงไปเลย มันก็จะได้ฮู้อีแน่แม่แอนก็คิดจะอั้นนะเจ้าเนาะ อันนี้ผักก็คือผักหอมป้อมกับใบมะกรูดนั่นเองเจ้า และนาง นางเอกของเราในวันนี้ก็นี่เลยนะคะทุกคนค่ะ เห็ดถอบของเรานั่นเอง แม่แอนไปเซาะมาอีที่มันตายเจ้า ไปเซาะดอยมาก็แม่แอนเอื้อมใช่ไปเซาะในกาดจ้ะเจ้า แม่แอนขอยากไปเซาะขนาดเลยสูไผไปเซาะจวนแม่แอนพองเน้ออันนี้แม่แอนก็จะเติมนะคะผงนางฟ้าตาแม่ใหญ่ชูไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็สุกได้ที่ได้ทางแล้วนะจ๊ะ ถึงเวลาที่เราจะเอานางเอกของเราใส่ลงไปแล้วนะเจ้า เห็ดถอบของเรานั่นเอง เห็ดถอบหรือเห็ดเผาะนะคะทุกคนค่ะ ใครบ่เคยหันเคยกินพ้องบ่มีอาก้าเนาะเปิดดังบ่ตายนานนี่ เออ จากแมงมันก็เป็นข้าวเป็นอึ่งแล้วก็มาเป็นเห็ดถอบแล้วก็มาเป็นทุเรียนนะเจ้าเนาะ ตามลำดับขั้นตอนไป อันนี้ก็จะเริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ เห็ดถอบอร่อยมากๆค่ะกุคนหอมหอมหอมหน่อไม้ส้ม เดี๋ยวก็จะปะทะกับใบบักกูดแหมเจ้า ถ้าแกงแบบนี้แม่แอนจะใจเครื่องแบบใส่ข่าจะไคร้นะเจ้าเนาะ แต่ถ้าแกงใส่ปลาก็จะเป็นแหมอย่างหนึ่งเจ้า โอเคเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ จากนั้นเราก็อุยหอมป้อมของเราไปเลยค่ะ หอมป้อมใบบักกูด อุ้ยหอมหน่อไม้ส้มหอม หอมป้อมใบบักกูดนะเจ้า เห็ดถอบก็อ่อนๆคบดังต๊อบๆแต๊บแต๊บล้ำอย่างใดสู่เขาเอาเกียมข้าวเน้อเกียมข้าวเกียมข้าวข้าวนึ่งจะหมดหำแล้วมากินด้วยกันเน้อเจ้า